ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่ผมมิสเตอร์เอ็กซีเกมเมอร์นะครับ วันนี้ ก็จะมา รีวิวเกมที่ได้หายไปจาก Google Play Store แล้ว นะครับ แต่ก็เสียดายมากที่ไม่มี Ninja Hero นะ
เออ ก็รอเว็บสามนาทีก่อน
เกม Ninja Legend กับ Ninja Hero ครับ เป็นเกมที่ได้โดนลบไปแล้วนะครับ ก็ เหตุผลไหนไม่รู้ครับที่โดนลบ ไป นะครับ ก็ผมดาวน์โหลดไว้ก่อนที่มันจะโดนลบ ผมดาวน์โหลดปุ๊บ ประมาณชั่วโมงกว่าปุ๊บมันก็โดนลบเลยครับโคตรจะโชคดี ก็ไปดูตัวเกมเลยครับ ส่วนตัวเกมตอนนี้อ่ะ มันเหมือน Ninja Hero เป๊ะเลยแต่แค่ อ่าลักษณะผ้าคลุมอ่ะมันจะไม่มีสัญลักษณ์ของหมู่ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะไม่มีสัญลักษณ์ของแคว้นไม่ใช่หมู่ พอดีที่หายไปนานไม่ใช่เพราะอะไรนะ ไปเข้าค่ายมา
เขาก็อยากให้มึงมาอยู่ด้วยนะกูว่า
โอเค
ไม่งั้นเขาไม่ทำห้องไว้สองห้องหรอก
นี่นะครับ จะไป ไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ ไว้รอเพื่อนเพื่อนนี้มีครับ มันอยากลบไปเองนะผมก็เลิกสี่รอบแล้วไม่เล่นนานแล้ว หมวก ทำอะไรวะ ดูด้านตัวละครนะครับมั่งครับ ตัวละครของผมจะใช้ตัวคาบุโตะ นะครับ แล้วก็รุ่นที่สามเลยครั้งนี้ นะครับ แล้วก็โทบินะครับ ส่วนตัวที่แบบ ผมเน้นเลยก็คือคนจะรู้โทบิครับ
ตอนที่เขาเช่าเจเขาก็แยกไปนอนคนเดียวนะแต่ว่าบางทีเขาก็มานอน
โทบิครับเป็น skill อันแรกมันจะเป็น
เขาก็
ตัดสายฟ้านะครับหรือว่า
ตอนนั้น
ชิโดรินะครับ ที่สองเป็นคามุยนะครับ ก็อันที่สามเป็นสังเวยสีคืนชีพที่ ท่านรุ่นที่สองได้ทำไว้ แล้วก็ โอโรจิมารุมาสานต่อจนเสร็จงานนะครับส่วนนี้เป็นกระสุนวงจักรของ ท่านอาจารย์เซียนลามก นะจ๊ะผู้ที่ได้ตายลงไปแล้ว ไว้ไลท์เขาสองวินะจ๊ะ
จะมา
แล้วซัมมอนก็คือกบยักษ์เกรดเอที่เวลา โจมตีแล้ว ทุกคนอาจจะสังเกตว่าทำไมเกรด A มันโจมตีแค่แปดสิบเอง แล้วทำไมเกรด C มันโจมตีเยอะจัง เพราะเกรด A ครับ ตอนเนี้ยมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามมึนไปครั้งหนึ่งครับ แล้วเราก็สามารถตีได้สองครั้งนั่นเอง และส่วนครับ หางครับผมจะเป็นเก้าหางเกรด S นะครับที่ไปได้มาแบบสดๆร้อนๆนะครับ ก็มาดู ลายครั้งนี้กันเลยลายครั้งนี้ก็ กระจอกครับธรรมดา ก็มีอันนี้
มันเป็นตัวอะไรอ่ะมันเป็นสีขาวหรือสีอะไร
ก็ อันนี้อะไรไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพเหรอ
คาโบนาร่า อ๋อ
ตัดสายฟ้า อันนี้ของไอ้
ถ้าคาโบนาร่ากูว่ามึงเลี่ยนแน่เลย
นั่นอะไอ้กลุ่มที่มันเป็นของเพนอะ
ถ้ามันเป็นคาโบนาร่ากูว่ามึงเลี่ยนแน่เลยอะ
ไม่รู้ว่า skill อะไร อันนี้ก็ไม่รู้ นี่สัมภเวสีคืนชีพเกรดเอสเอส
อันนี้แล้วแต่คนชอบอ่ะ
ตัดสายฟ้า สูงจากนารูโตะ ก็ธรรมดาครับ อ่า
มึงก็กินดิแล้วแต่คนชอบ
แล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยครับว่าทำไมไม่ได้ เอส เอส นะครับทำไมพลังเกือบหนึ่งพันนะครับ แต่เมื่อผม refin ขึ้นมาเองนะครับ วิธีการ refin ทุกคนอาจจะเล่นแบบมึนงงมากนะครับ วิธีการ refin ยังไงครับ ส่วนใหญ่จะไม่รู้นะครับ refin ยังไงนะครับ อ่า ก็จะจะไปเลื่อนไปดูคนสุดท้ายเลย อาจจะไม่ refin มัน refin หมดแหละ นี่ครับ อืมแป๊บนึงนะครับ
ไม่อยู่มันก็ได้แล้วมึง
ไม่ใช่ clan ดิ ต้องไปกดที่ friend อยู่ไหน
อะไร
โอเค อ่า คนไหนดีอะ มันเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆ โอ้โห แต่ละคน ดูครับ นี่ก็คือยังไม่ refin นะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นสภาพเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเพิ่มอะไรขึ้นมา
ไปพักผ่อนหย่อนใจ
นะครับ นี่นี่นี่ก็คือยังไม่ refin นะ วิธีการ refin ก็เข้าไปที่ F O R G E เนี่ย
ไม่ก็ถ้ามีปัญหาอะไร
รูปค้อนเนี่ย แล้วก็ refin นะครับ
ถ้ามีปัญหาก็ต้องลงไป
เนี่ยครับมันก็จะเพิ่มให้ผม ตอนนี้ผมมีสิบห้าอันนะครับ ก็ refin เกี่ยวกับโทบีครับ
อะไร
จากสูงมือจาก
กูอยากรู้ร้อนแบบ
มันก็จะเพิ่มทั้งโจมตีไว
แม่ไม่ไม่ไว้ใจลูกชายเลย
นะครับแล้วก็อันนี้ จะเพิ่มเลือด ถ้าอัพต่อไปปุ๊บก็จะเพิ่ม Attack หรือว่าพลังโจมตี แล้วนี้ต่อไปก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะ ผมอัพสองอันแล้ว
เห็นไหมมึงกูว่ามันเบื่อ
แล้วนี้ต่อไปก็จะเพิ่ม เอช พี นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของหลักๆนะครับ รู้กัน โอเค แคนผมจะไม่อยู่นะมีคนชวนเข้าแคนจะไม่อยู่นะครับ
มึงกูชวนเข้า
อันนี้จะไม่มีลีลาครับ กดคันแรกครับ S มาสิ เกรด B มาทำไม นะครับ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปและมีการสูดน้ำมูกเล็กน้อยเพราะ
เออกูเปลี่ยนผ้า ไปปะ
ผมได้ อ่า เป็นไข้นะครับ หลังจากเข้าค่ายมา หนักเหลือเกินสามวันสองคืน นะครับ อ่า เล่นต่อนะครับ
เดี๋ยวทำให้
ไม่ใช่ไม่ผ่านนะยังไม่เคยเล่น ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า มาดูกัน ซาสึเกะมาก่อนเลย
เป็นไร
ไว้แล้วครับ อย่างนี้ก็โดนเลย โอ้โห เข้าไปต้องพันหนึ่ง
กินไปเถอะจะได้ไม่มาเออเดี๋ยวกูส่งรูปไปให้มึง
สุดยอด
กูถ่ายกูว่าถ่ายกับข้าวแล้วกูค่อยส่งให้
กลางมาแล้วครับ แต่ก็ชนะบิคอยเป็น support ที่หลังถุย
เออ
ไม่ใช่ฮอนนะ ไม่ใช่เกมโมบ้า ใช้แค่ลูกที่สามในครั้งนี้ก็ชนะแล้วมั้ง โอ้ยยังเหลือต้องสองตัว skill นั้นนะครับ ตอบไป กดเลยครับรับไปพันสอง ไม่กลัวครับยังไงก็ชนะครับ ตอบจอสิครับสี่พันเจ็ดครับ ตอบ ยอด โคตรจะเฟี้ยวอ่ะ ซากุระยังไม่ได้หรอก ธรรมดาเล่นเล่นมาแล้วด่านส่วนรีฟินที่ผม หาก็จะถามนะครับหามาจากนี้ครับ เล่นให้ครบหนึ่งร้อย ด่านหนึ่งอ่ะมันจะได้สิบเห็นไหมผมเล่นไว้ด่านหนึ่งแล้ว แลกของตามสบายครับ ต้องการอะไรปุ๊บคุณเก็บปุ๊บคุณแลกคุณเก็บปุ๊บคุณแลก แค่นั้นครับ refresh มันจะใช้หนึ่งร้อย นะครับก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว refresh มันต้องใช้ อันนี้ยี่สิบ นะครับ ไปด้าน market ครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับของพวกนี้ นะครับก็ black market ต้อง วี พี สองถึงเปิด black market ถุยผมก็ไม่ชอบเติมนะเสีย ไม่เป็นไรนะครับ ดูก่อนว่าหางไหนเราใช้ได้บ้าง โอเค เจ็ดหางก็จะได้แล้ว
พอมึงว่ากู
เก้าหางพวกสุดๆใหม่ skill ครับมาดู skill มั่งว่าผมได้อะไร S S มีสองครับ S มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับส่วน A มีหนึ่งสองสามสี่ ส่วน มีหนึ่งสองสามสี่ห้า C มีเนี่ยเยอะครับลวด D ก็มีครับ ส่วนไปนินจากอรี่นะหรือว่าแกลลี่นินจาที่เคยได้นั่นเอง ก็มีโทบินะครับคาบุโตะแล้วก็อะไรครั้งนี้ นะครับแล้วก็ซาสึเกะเกรดเอ ดูอะไรวะ จูโคเหรอจูโกะ จูโกะเหรอ แล้วก็คาริน แล้วก็ อิบิสุหรือเปล่าไม่รู้นะอันผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะไม่ใช่คนเก่งภาษาอังกฤษก็ซาสึเกะ อะไรวะ ที ทีมาริเหรอ โอ้จำตัวละครไม่ได้ซากุระเนจิโชจิ
อะไรอะไร
นะครับแล้วก็มี ของพวกนี้ ทั่วไปนะอ่านชื่อยากมากเลย ตัวกระจอกแล้วอ่านชื่อได้พี่ไม่ปลื้มเลยน้อง โอเค ก็วันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อ ทำคลิปต่อไปใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกมไหนหรือว่าอยากสอนดาวน์โหลดอะไรกรุณาคอมเมนต์แต่อาจจะไม่เกี่ยวกับว่ารูทนะครับ โอเค ก็คุณโทบิเข้ามาพอดีเลยนะครับว่าจะกลับสวัสดีสักหน่อยนะครับเราจะเอาต่อดีไหม ต่อดีไหม อ่าเอาต่อดีกว่าครับเพื่ออ่ารีวิวเลย
ถอนหรอก
นี่ก็คือวิธีปั๊มหางที่ทุกคนรู้จักกันเองนะครับ สองทุ่มนะครับ สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ โดยโจมตีมันไม่เข้าเลยครับ โจมตีนี่มันสูงมากเลยนะ ได้ครับจนกว่าพวกเราจะรวมตัวฆ่าเรื่องนี้ครับ
ก็มึงจารุภาพมาจากพระรวยบูจัง
ตายยังอยู่ได้
จ่าแดมน้องแดมนี่หว่า
มาดูว่าคะแนนเราจะเท่าไหร่
วงเล็บเอาเป็นขอบคุณครับดีไหมไม่ดีหรอกเปลี่ยน
อ๋อ เฮ้ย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 
เป็นอะไรดีอ่ะ
หมื่นปะหมื่นสามนะที่เราโจมตีมัน เลือดมันก็ยุบแค่ปลายนิ้วก้อยนะ ก็อ่าอันนี้สวัสดีจริงๆแล้วแหละ นะครับก็ขออภัยด้วยที่ต้องสวัสดีสองครั้งนะเพราะไอ้โทบิมันเพิ่งปรากฏมานะครับก็สวัสดีและบ๊ายบาย